ยำกระท้อนครับ อือหือ ดูครับสีสัน สั่งเอาแบบไม่เผ็ดมากเนาะ ชิม อือหือ อือหือ คลิปนี้ก็อยู่ที่ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลนะครับ พอดีเห็นมีร้านหนึ่งสะดุดตามากเลย เป็นร้านยำกระท้อนครับ
เอาอะไรคะ
ขายมานานยังครับเนี่ย
ขายมานานแล้วค่ะ
ประมาณกี่ปีได้ครับ
ก็ประมาณ ยี่สิบสามสิบปีได้แล้วมั้ง
โอ้โห
ธรรมดาจะขายมะม่วงน้ำปลาหวานค่ะ
อ๋อ
ยำมะม่วง
ช่วงนี้เป็นหน้ากระท้อนเหรอครับ
ใช่ หน้ากระท้อนทุกคนต้องวิ่งมาตรงนี้ มีร้านเดียวที่อร่อยที่สุด นี่
ค่ะ เอายำกระท้อนค่ะ
ใช่ค่ะ
ไม่ใส่หอมแยกถั่วค่ะ
แล้ววันนี้
ไม่ใส่หอม
ไม่ใส่หอมแล้วก็แยกถั่ว
ค่ะ
แล้วยำมะม่วงไม่มีเหรอครับวันนี้
มีค่ะ
อ๋อ
ใส่แล้วเนาะ มี
นี่นะครับ
เมื่อกี้มีลูกค้าอีกคนนึงยำมะม่วงถุงยำกระท้อนถุงก็สั่งไว้ แล้วก็ปรุงเครื่อง
ขายตรงจุดนี้ตลอดเลยเปล่ะครับ
ค่ะค่ะ
โอ้เป็นร้านที่เด็ดเลย
แป๊บนึงค่ะได้กำลังทำเครื่องอยู่ ร้อยหนึ่งค่ะ
เริ่มขายตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย
ไม่แน่นอนบางทีก็ห้าโมงบางทีก็หกโมง
อ๋อ
ของน้อง ยำเลยนะคะ มีเจ้าหนึ่งนะที่ยังไม่มาเดี๋ยวต้องให้เขาเพราะว่าเขาสั่งยำมะม่วงด้วย แยกที่สองอย่างเลยนะ มีพี่คนหนึ่งเขาสั่งยำมะม่วงมานะเขามายัง แยกถั่วให้เขาด้วย
กุ้งนี่ไซส์เป็น โตๆเลยครับ
แยกถั่ว มะม่วงมัน ของน้อง
ของหนู
เอาแยกหรือยังไงคะ
ยำค่ะไม่ใส่หอมแดง
ไม่ใส่หอมแดงแยกอะไร
อ่ะ
แยกถั่วค่ะ
ก่อน
อ๋อของหนูเสื้อส้มเอา
ค่ะที่เอากระท้อนกับมะม่วงแยกค่ะ
อ๋อเออที่สั่งไว้เออ แป๊บหนึ่งนะคะ
อ๋อ
ถามว่าพี่ดีเล่าให้ฟังว่า หนูก็จะไม่มาทำงาน ไม่มีอะไรทำงานแล้ว แล้ว ทาน รอไม่ได้ค่ะ แล้วหนูก็ไลน์บอกว่าไปไปโรงงานฝั่งไหนโรงงานหนูก็เลยพิมพ์ว่าอ๋อรอตังค์อยู่ค่ะแม่ยังไม่ได้เลย พอดีว่านะคะก็โอนให้แล้ว หนูก็รอซื้อแล้ววันนี้หนูก็รีบเข้ามาเอาชีสให้เขาแล้วหนูก็ไปเอาโน้ตบุ๊กไปเพราะให้เขา ต้องรีบกลับ แล้วคราวนี้หนูโทรหาตอนเที่ยงอาที่อยู่ไหนนะ
มีกระท้อนอีกชุด
จ้ะรู้จังหนู โทรบอกเก้าโมงหนูกดตังค์หนูมาซื้อที่เลยค่ะเพราะหนูต้องออกเรือแล้วหนูจะรีบกลับบ้าน คือจะออกเป็นแม่มา ส่งเบอร์มานะส่งมา พอมาถึงร้าน
สองชุดเอ่อจำเลยใช่ไหมคะ น้องก็สั่งไว้ยำชุดแยก
ดูคนรอเต็มหน้าร้านเลยครับ อือหือ
แป๊บนึงลูกเสร็จแล้ว มาทวงถึงจะจำได้นะลูก
สงสัยต้องมีบัตรคิวแล้วครับ
อ่า
<laughs>
อันนี้กระท้อน กินน้ำนี้ยัง หัวหอมด้วย
ข้าวตามนะคะ
ต้องให้น้องเสื้อส้มก่อนนะคะเมื่อกี้เขาสั่งไว้แล้วก็ไปแล้วป้าก็นึกอยู่ เห็นมาแล้วยังมีอีกสองคนมั้ง ได้แล้วใช่ไหมหอมด้วย ยำชุดแยกชุด
ฮะเมื่อกี้บอกไปแล้วไงว่าอยู่ตรงร้อน
สั่งแล้วใช่ไหมคะ
เท่าไหร่คะ
เอ่อร้อยเจ็ดสิบ ค่ะค่ะแป๊บหนึ่งค่ะพี่ยังมีคิวอยู่ค่ะ
ยำกระท้อนที่นี่จะแปลกกว่าที่อื่นคือ จะใส่หมึกด้วยนะครับ
อ่าแป๊บหนึ่งค่ะพี่กำลังตัด ย่างย่างเดี๋ยวยำให้เลย <laughs> มัน โอ้ยหลายคนจะจำไม่ได้ มายังคะ น้องเข้ามายัง
ข้าวมีปากพี่ นะผมเริ่มไม่ถูก
เนื้ออร่อยนะคะปุยฝ้าย
อันนี้อร่อยเหรอ
ค่ะอร่อยปุยฝ้าย ไซส์รองมาไซส์ใหญ่ขายอยู่ร้อยยี่สิบ
เออ อันนี้อันนี้เล็กกว่าใช่ไหมเออแต่ก็อร่อยอยู่ใช่ป่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะอร่อย ขอเสียงพอนี่ เอาหอมไปด้วย ของน้องเขาแยกหนึ่ง ยำหนึ่ง
วันนี้หนูนั่งของเมื่อวันเสาร์นะบอกค้าของอยากรู้แค่นี้แหละพรุ่งนี้กลับมารู้เรียบร้อย บอกว่ามา
เสียงคุณครูเสียงพอนี่
แล้วบอกดูก่อน ไม่มาไม่มา
แม่ถึงโลแล้วคะถึงโลค่ะ
เขากลับเขากลับเขากลับไปหาแกว่าไม่มา ถามแล้ว วันนี้คุยอยู่ ถามแล้วกันอ่ะเธอจะเธอจะตอบเมื่อไหร่อ่ะบอกไม่อยู่
ร้อนร้อน เก้าบาท อ่ะ ไปด้วยมัดด้วยได้
ไม่สนใจ คือลุงไม่นั่งแคร์คำพูดไหม พี่บีแม่งไม่แคร์เลยเขาจะพอไข่ด้วย เขารู้แล้วเขาบอก
แล้วก็
ตอนแรกเห็นมาที่โทรมา
เอามะม่วงมานิดนึง
ดีนะมันคนบ้ามันคนดีหรอตอนนี้ไม่จ้ะพี่บีบอกเดี๋ยวเขากลับ
แยกถั่วนะมะม่วงอันนี้มะม่วงมัน
รู้แล้ว ตอนแรกเขาบอกลดลงแล้วไงไม่กลัวหรอกเขารู้แล้วไม่มีปัญญา
กำลังยำค่ะ
ใช่ พี่บีไม่คน
ไม่เผ็ดไม่หวาน
ไม่มีปัญญา เขาก็บอก
นะหอมด้วยนะหอมด้วย
บอกเขาให้เอากุญแจรถมาทิ้งไว้อะไรนะ
เอาน้องสองร้อย
พี่บีก็บอกไม่
อ่ะขาเครื่องก็ได้
เมื่อวาน แม่มานู่นนี่เขาเจอเขาตลอดจ้ะ
อันนี้กุ้งลวกน้ำร้อนมานะคะแต่นี่
คือกุ้งแห้งผ่านการลวกน้ำร้อนมาแล้ว
อ่า โลละแปดร้อยนะเนี่ย
โอ้
อ่ะ ไม่ต้องกลัวโควิด
อย่างยำกระท้อนนี่ก็คือหนึ่งร้อยบาทใช่ไหมครับ
ค่ะ
ถ้าอย่างยำมะม่วงอ่ะ
บางครั้งไซส์ใหญ่ก็ร้อยยี่สิบค่ะ
อ๋อแล้วแต่ไซส์ ถ้าอย่างยำมะม่วงเนี่ยครับ
ยำมะม่วงหกสิบ
ยำมะม่วงหกสิบบาทนะครับ
ถ้าแยกเจ็ดสิบ เหรอ
สั่งไว้ก่อนสั่งไว้ก่อนเลยไม่สั่งก็ยืนตั้งแต่เย็น
ค่ะค่ะแยกถั่วให้ให้พี่เขาหน่อย อันนี้มะม่วงมัน กินไม่เหมือนใครกินมะม่วงมันยำ แยกถั่ว
คือเดินเข้ามาในตลาดเนี่ยโอ้โหเห็นคนเข้าแถวยาวเลยครับ
แล้วของใครคะของน้องเนาะยำเลยนะลูก
ใช่ค่ะไม่ใส่หอมนะคะ
สุดยอดจริง
แยกถั่ว
อ่าอันนี้ก็แยกถั่วนะ
ขายดีมากๆแล้วก็ใช้วัตถุดิบคุณภาพด้วย อย่างกุ้งแห้งนี้กิโลละแปดร้อย ลวกน้ำร้อนมาให้เสร็จครับ
เมื่อวานฝนตกเลยไม่ไม่มา เมื่อวานฝนตกไม่มา
ตอนนี้ลูกค้าอยู่ด้านหลังผมนี่เต็มเลยครับ
ไม่เจอเมียนะ ไม่ไม่มาแล้ว ย้ายไปอยู่
อ่าแยก
อาทิตย์นี้เจอกัน
น้องเสื้อดำอ่ะยำใช่ไหม
ค่ะหนูไม่ใส่ถั่วไม่ใส่หอมนะ
ไม่ใส่ถั่วไม่ใส่หอมหนูก็ไม่ใส่หอมเนาะ
ไม่ใส่
ลืมไหมต้องเตือนนะลูก เป็นคนที่ลืม
มีชื่อร้านไหมครับเนี่ย
ไม่มีค่ะ
ก็คือบอก
ร้านป้าหนูร้านป้าหนู
ป้าหนู
ป้าหนูยำกระท้อน
อ๋อ ครับ
ยำมะม่วง
เดี๋ยวเวลา เอฟ ซี มาตามหาจะได้ถามหาถูก
อ่าเดี๋ยวคนขายกินฟรีเลย
<laughs>
เอาไหมคะไปลองไหม
เอาไว้ขายเถอะครับ
เออได้ไม่เป็นไร แป๊บนึงนะเดี๋ยวทำให้ ไป
แล้วขายวันไหนบ้างครับเนี่ย
ทุกวัน นอกจากวันเมื่อเมื่อย
อ๋อ ขายทุกวันนะครับยกเว้นวันไหนเมื่อย
ให้น้องเสื้อดำก่อนเขายืนรอนาน
ปกติผมถ่ายร้านยำจี๊ดจ๊าดอยู่ประจำไง
อ๋อ
วันนี้เขาเบี้ยวอีกแล้ว วันนี้เขาไม่มา
แยกถั่วนะอันนี้ อ่ะรอยืนรอสักสามชั่วโมงแล้ว
เท่าไหร่คะ
ร้อยหนึ่งค่ะ อันนี้ก็ไม่เอาหอม
ไม่เอาถั่วด้วยค่ะ
ไม่เอาถั่วไม่เอาหอม
ถ้าหนูเอายำกระท้อนชุดหนึ่ง
ค่ะ
กระท้อนนี่เขาจะหมดหน้าช่วงไหนครับ
ก็ตรงตรงนี้เขาบอกว่าสวนนี้จะหมดแล้วเขาจะมีปลาจีนมาเนี่ย
อ๋อ
ยังไม่หมดนะเดี๋ยวอีกประมาณก็เดือนหนึ่งมั้ง
ที่ประมาณยังได้เป็นเดือนอยู่เนาะ
ใช่
ปกติป้าหนูจะขายเป็นยำมะม่วงนะครับ ช่วงนี้หน้ากระท้อนก็ขายยำกระท้อน
รออันนี้ด้วย
ไม่เอาหอมไม่เอาถั่ว
โอ้ตอนนี้คนรอเต็มหน้าร้านเลยครับ
กล้วยเนี่ยแบบจะได้ซดน้ำหมดเลย
อะไรอ่ะ
กินไปหลายทีเลยนะ
ก็เงินหนูเหรอ ใช่ไง บัตรก็บัตรมันก็เงินจริงๆจริงๆหนูไม่ต้องให้บัตร เอ ที เอ็ม ได้นะเนี่ย
ทำงานไม่สบายใจ
จ่ายตังค์ อยากเอาบัญชี
ขายมา ยี่สิบสามสิบ ปีแล้วนี่ถือว่าไม่ธรรมดาเลยครับ
ลุงมีมาอะไรก็คือถ้ามันอยากทำให้มันทำใหม่ดิบัตร เอ ที เอ็ม หนูก็บอกทำหาย
แยกย
บัตร เอ ที เอ็ม ไม่ตังค์นะ จากบัตรค่าทำบัตรไง สามร้อยถ้ามาทำใหม่ มาถึงทำให้มัน ไปหักทิ้งมันดีกว่า
หักให้มันถอนต่อหน้าเลยจบ หักต่อหน้ามัน
ไม่อยากจะไม่ชอบทำยังไงแต่เขาไม่ให้ไม่ให้ ทำมาเร็วถึงทำแบบยาว ทำอย่างนี้ไม่ให้แย่งดีกว่า เออไม่อยากทำก็ไปแจ้งบัตรหายแล้วทำไง
ร้อยหนึ่งทุกวัน
ก็โอเคนะครับ ใครหายำกระท้อนยำมะม่วงแซ่บๆมาได้เลยครับที่ร้านป้าหนู พิกัดก็ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรี ร้านจะตั้งอยู่ โซนด้านหน้าเลย ติดกับศาลแขวงชลบุรีเลยนะครับ
เอายำอย่างเดียวนะคะ
ร้อยแปดสิบเอ็ด ร้อยแปดสิบอ่ะ
คุณขายรู้ไหมเนี่ยเขาจะลง <laughs> ยูทูบแล้วเนี่ย เขาจะดังใหญ่แล้วเนี่ย
โอ้ยแค่นี้ก็มุงกัน
เออแค่นี้ก็ไม่ทันแล้ว
เดี๋ยวหมดหน้ากระท้อนแล้วอ่ะ
อย่าลืมเข้าไปดูนะครับ ไม่เกินสองสามวันอ่ะ ได้ลงแน่
เออแจกฟรี
เอายำกระท้อนกับมะม่วงปนกัน
เรียกหยุดนี่หว่าเนี่ยคนมาหาเต็มเลย
ออกเมื่อวานนี้หยุด
ใช่ เมื่อวานไม่มีกระท้อน
ครับ
ตัดผมมาใหม่รอเลยนะ
<laughs> ไม่ใช่เขาตัดตั้งนานแล้วอย่ามันยาวแล้ว กระท้อนกับมะม่วงปนกันพี่นะ อ๋อกระท้อนกับมะม่วงปนกัน น้องเสื้อฟ้าก่อน
หนูไม่ใส่หอมนะคะ
ค่ะ
เอารสจัดนิดนึง
ค่ะ ครับผม
โอเคครับคลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เดินสายถ่ายคลิปไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ